งจังเลย เมื่อวานไม่ได้ถ่ายรูปสวยๆไว้ วันนี้ก็เลยมาถ่ายอีกถ่ายอีกครั้งหนึ่งอ่ะโอ้ยน่ารัก เก่งเก่งพี่เพลินพี่เพลินจิ๋วจิ๋วเก่งเก่งแม่นับนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบโอเค โอ้ย ดูมันดูมันดูมันทุกคนพี่เพลินพี่เพลินอาจิ๋วกินคนเดียวนะลูกนะอาจิ๋วนั่งดิจิ๋วคนเก่งเอาหมดหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เออเออเอาเอา เออเอาเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ไม่ได้แล้ว เออ หมดแล้ว หมดแล้ว โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะทุกคนนะเดี๋ยวก่อนนะต้อง ไม่ละทุกคนไม่ต้องกินขนมกันแล้วเออขนมไม่ต้องกินแล้วอ่ะเออเกเรขนาดนี้ไม่ต้องกินแล้วขนมอ่ะ เออเออ เออ จะกินไหมขนมมาค่ะเพลิน แล้วดูขนนะปิวขนาดดูดไปเมื่อกี้เนี่ย นี่นี่ขนร่วงไอ้จิ๋วดึงขนร่วง ถอยออกไป ถอยแล้วนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆเดี๋ยวจิ๋วจะโดนตีก่อนคนแรก เอารางวัล จิ๋วให้ดีไหมเนี่ยจิ๋วให้ดีไหมเนี่ย ฮะแม่ไม่ให้ดีกว่าปะจิ๋วเกเร โอ้โห คอยพี่เพลินคอยถอยออกไปสิ เอา อ่ะไปเชิญเชิญเชิญหมดเวลาไป ป้าทำอะไรป้า นั่นป้าเขามานอนพัก ดูดูมียุงค่ะ เนี่ยเนี่ยป้าเขามานอนพักแล้วหนูทำไมไปกวนป้า ฮะทำไมหนูไม่เล่นกับพี่เพลินหนูไปเล่นกับพี่เพลินสิ หนูกวนป้าทำไมอ่ะ เล่นกับพี่เพลินทำไงไม่สนเว้ย เล่นกับพี่เพลินทำยังไงคะ ไหนไปเล่นกับพี่เพลินให้แม่ดูดิไหนเวลาหนูเล่นกับพี่เพลินเล่นยังไง ไหนทำให้แม่ดูดิ ไหนทำให้แม่ดูดิไปชวนพี่เพลินเล่นปะปะ หรรษาไปชวนพี่เพลินเล่นปะไม่เอาแม่ไม่เล่นไปชวนพี่เพลินเล่นนะ นะ ชวนพี่เพลินเล่นนะปะพี่เพลินเขารอหนูเล่นอยู่อ่ะ ไปสิปะ ปะไปชวนพี่เพลินเล่นเร็วเดี๋ยวมองไปเร็วปะไปชวนพี่เพลินเล่นปะไปนะพี่เพลินเขานอนรอ ว้า ไม่ได้เรื่องชวนพี่เพลินเล่น หนูไปปีนหาป๊า เออเออ ดูมันไอ้ลูกลิง เฮ้อ สุดจริง เนี่ยเออแล้วไงใครสน เออ <laughs> ไปหาป้าไปหาป้าไปหาป้า แล้วแล้วไปหาป้า
มาแม่มาแม่มาแม่ก่อนมาแม่ก่อน มาแม่มาแม่ ไม่วิ่ง
ไม่ค่อยวิ่งอีกอะ เออ ไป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  เออ ไปเอาขึ้นรถเข็นเอาขึ้นรถเข็น อาจิ๋ว โอ้ย เอาขึ้นรถเข็นหน่อย เอาจิ๋วขึ้นรถเข็นหน่อยเอามา จ้าปับ อ่ะไม่มีแรงโดดแล้ววันนี้เอาไป ไป เอาไปจิ๋วไป จิ๋วไป <laughs> เอาไปสนุก <laughs> จิ๋วชอบมาก เอาไป อือ วิว วิวนั่งคอยคอยเออวิว สนุกสนุกมันโอ้ยนี่มันนั่งเรือล่องแก่งได้สบายเลย เออจิ๋วมัน
อ่า
อามามาหาแม่มาแล้วมาหาแม่มา ไม่อยากลงเหรอไม่จะเล่นต่อ อ่ะยังไงอุ้ยเอ้ยเดี๋ยวหงายท้องไอ้จิ๋ว ไอ้อุ้มจนได้
โอ้โห
สามสิบสองโลแล้วเอา
ข้าวถังหนึ่ง
เออ
ถังหนึ่ง ข้าวถังหนึ่ง
โอ้ยตายแล้วอย่างนี้อุ้มจิ๋วเสร็จแล้วอุ้มพาเพลินด้วยนะเดี๋ยวพี่ๆเขาก็ว่าอีก
ข้าวถังหนึ่งเอานี่ออกก่อน
เออเดี๋ยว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 อ้าวไป
เอาเอา เฮ้ยลงดิ
ลงจิ๋วพอแล้วปาไม่ไหวแล้วลูก ลงมาเออแล้วพี่เพลินนะพี่เพลินแค่สามสิบ
เดินขึ้นมา
พี่เพลินอึ๊บแล้ว
เดินขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
อึ๊บอึ๊บ
ขึ้นมาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ขายกมาขึ้นมาขาสั้นเหรอ
ขาสั้น
มาขึ้นมาเร็ว
เร็วเร็วเร็วขึ้นขึ้นได้ตึ๊บตึ๊บ
ขึ้นมาดีขึ้นมาดี โดดไม่ได้เหรอ มาขึ้นมาขึ้นมาวันนี้ อึ๊บอึ๊บก่อน เอา
ขาสั้น เออ พี่เพลินแค่สามสิบโลนะ
เอามั่งได้ไหม
อ่ะอ่ะแล้วจ้ำ
เอามามา ยืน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 
ในแค่นี้เป็นเป็นนางเอก โอ้ยป้ามันมันท่ายากไปไหมหลังป้าหลังหลัง
ยืนยืน
ผอมกว่าป่ะ
พอกันเลย
เหรอ น้ำหนักพอกันเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอไปดูข้างหน้าหน่อย โอ้ย โอ้ย ตายแล้ว ตาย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  อย่าแม่ขอภาพหน่อยนะ ยังไงเอาสักอย่าง จะบอลหรือเอาตุ๊กตา แล้วดู เออ แล้วดูพี่เพลิน นอนเหงาเหงา นอนเหงาเหงานอนดราม่า ฮะ เป็นอะไรอีกหน้างอ หนูไปเล่นกับน้องสิลูก จิ๋ว หนูมาชวนพี่เพลินเล่นหน่อยสิลูก จิ๋ว จิ๋วแม่ขอดูตุ๊กตาได้ไหม ขอดูตุ๊กตาหน่อยได้ไหม หรรษา แม่ขอดูตุ๊กตาได้ไหมว่ามันขาดหรือยัง ฮะ แค่นี้คำรามใส่แม่เหรอ คำรามใส่แม่เหรอ แม่กวนเวลาแห่งความสุขเหรอ ขอดูหน่อย ดูเฉยๆไม่แย่งคืนหรอก ดูสิเนี่ยมันเหลือไม่กี่ขาแล้ว ขอแม่ดูก่อน มา ปล่อยให้แม่หน่อยได้ไหม ปล่อยให้แม่ก่อนได้ปะ ได้ไหม ขอดูหน่อย ฮ่า เอา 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 ไปกวนพี่เพลินอีก เนี่ยชวนพี่เพลินเล่นละ พอชวนพี่เขาเล่นละ เนี่ย ชวนพี่เล่น อ่ะ พี่ยกปากใส่น้องอ่ะ น้องชวนเล่นน่ะ เออ เออ ไปเล่นกันไป เออ พักเบรกมาตั้งนานแล้วเล่นเล่นไป หนูก็เบาค่ะในหูข้างนั้นพี่เพลินเขาระยับหมดแล้วอะ แผลเพิ่งหายนะ แผลเป็นรอยแบบย้ำย้ำย้ำเฉยๆอะค่ะ มันก็เป็นแดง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 ที่ใบหูอะเป็นรอยฟันอะแต่ว่าไม่ได้เยอะอะไร ไอ้จิ๋วก็เป็นเหมือนกัน ที่ท้อง <laughs> ดึงมั่งดึงมั่ง เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เออ เออ เฮ้ย จิ๋วแรงไป จิ๋ว แรงไป ละ เอาละ พี่เพลินเขาจัดการละ เขาขึ้นเป็นที่หนึ่งละ เออ ให้มันรู้จักซะมั่ง ไผเป็นไผ เดี๋ยวให้น้องลองนะลูกนะ เบาได้เบานะ เออ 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 <laughs> ลากหูมันออกมาเลย โอ้ย โอเค โอเค พอ พอ พักเบรก พอแล้ว สามนาทีพอแล้ว สามนาที <laughs> ยอมแล้วไม่ยอมแล้ว มีเสียงด้วยนะทุกคนนะ เดี๋ยววันหลังแม่อุดติดไมค์ให้สองตัวนี้ดีกว่า จะได้ฟังเสียงมัน โอเค คัด คือยายไม่ได้แล้วไม่ได้ละ